นี้นะครับ เราจะพาลาบูบูมาประตูผี นี่ มาที่กำแพงเพชรนะครับผม นึงนะ
ต้องเลาะเอง ต้องเลาะ
นี่ครับประตูผี
ได้อะค่ะ
เดี๋ยวเราจะหากันนะครับ เป็นประตูที่มีคนตายเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับผม ลมชมวิวครับทุกคน สวยมากเลยนะครับ สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่กำแพงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ประตูผีกัน เราพาลาบูบูมาด้วย เดี๋ยวพาลาบูบูมาด้วยนะคน อีกแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับทุกคน
ลงไหมล่ะ
เลย
นี่นะครับ ประตูหัวเมือง
โอ้ยเปิดประตู
มากเลยนะทุกคน นี่ อาจจะเป็นมรดกของโลกเลยก็ว่าได้
เป็นมรดกโลกแล้วกำแพง
มาก สวยมาก นี่ สวยมากเลย นี่นะครับ ประตูผี
ผม
ประตูผีของแท้ เออ ประตูผีนะครับทุกคน เขาบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่มีวิญญาณคนตายนะครับผม
เอายืนแม่จะถ่ายรูปให้
นี่เป็นแบบนี้นะทุกคน เขาเรียกว่านี่คือประตูผีมรดกของโลกเลยนะครับ
เดินเข้าไปในนั้นไหม
นี่นะครับ เป็นที่สื่อสารกับคนตายนะครับผม
เดินเข้าไปในนั้นไหม แม่ไม่เข้าเด้อ แม่กลัว
ผมก็กลัว
แม่พูดนะมาดิ
เป็นที่สื่อสารกับผีนะ โอเคนะ แป๊บนึงนะครับ คือประตูผีนะครับ
พอยัง
เป็นที่แบบสื่อสารกันนะ ลาบูบูเนี่ย ลาบูบูนะ แล้วก็จะมีงานลาบูบูด้วยนะ งานป๊อปมาร์ทที่กำแพงครับ ยังหลอน เข้าไว้นะ ผมไม่กล้าเข้าไปเลย <laughs> กลัวผี วิวรอบๆนะครับผม นี่สวยมากเลย และข้างหน้าเราก็เป็นประตูผีนะครับ โหย น่ากลัว วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย